สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมไก่โตโต้คาร์ครับและที่นี่ครับศูนย์ยนต์มือสองโตโต้คาร์สาขาบางบัวทองครับคลิปนี้ครับเราจะมาสัมภาษณ์ครับลูกค้ามาออกรถกับเราครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อเปาค่ะ
พี่เปานะฮะ
ค่ะ
พี่เปามาออกรถอะไรครับพี่
เอ่อโตโยต้ารีโวค่ะ
รีโวนะฮะ อันนี้พี่เปาใช้ยุ่งยากไหมครับในการออกรถถามก่อน
ไม่ค่ะ
ไม่เนอะ
ใช่
เรื่องของเอกสารเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมพี่
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งค่ะ
เหรอฮะ แล้วพี่เปาโอเคกับสินค้าและบริการของทางโตโต้คาร์ไหมพี่
ภูมิใจมากด้วยค่ะ ดีใจด้วยค่ะ แล้วก็เราก็บริการดีมากด้วยค่ะ
บริการดีมากนะครับอ่าผมถามนิดนึงพี่ ทั้งตัวเซลล์เองเนี่ยแล้วก็สถานที่สินค้าและบริการเนี่ย มีอะไรควรปรับปรุงไหมพี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนอะ
ค่ะ ดีพร้อมค่ะชอบ
โอเค ดีพร้อมเนอะ วันนี้ก็ผมก็ถือว่าผมมีความสุขนะเพราะว่าอันเนี้ยลูกค้ามารับรถในวันเกิดพอดีใช่ไหมพี่ วันเกิดของพี่เปาพอดีนะฮะก็ พี่เปาออกรถคันนี้ไปนะไก่ก็ขอให้พี่เปาเนี่ย เฮงๆรวยๆพี่
โอ้ สาธุค่ะ
รถคันนี้นะฮะช่วยทำมาหากินพี่ให้รวยยิ่งขึ้นไปแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเค ขอบคุณนะพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ